สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรองเท้า Adidas Adizero Pro นะครับสุดยอดรองเท้าวิ่งระยะไกลนะครับที่จะช่วยขยายขีดจำกัดแห่งเทคโนโลยี Adizero Pro เนี่ยถูกออกแบบมาให้นักวิ่งระดับโลกโดยเฉพาะ ได้รับการยกระดับนะครับประสิทธิภาพในการใช้งานด้วยแผ่นคาร์บอน Carbitex นะครับและพื้นรองเท้า Lightstrike ที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่สูงสุด และก็ต่อเนื่อง นอกเหนือจากนี้นะครับ Adidas Adizero Pro เนี่ยยังเป็นรองเท้ารุ่นที่อยู่บนสุดของตระกูล Adizero มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยได้ทำการพิชิตเป้าหมาย ของตัวเองแล้วก็ทำเวลาที่ดีที่สุดของตัวเองครับผมสำหรับเทคโนโลยีของ Adizero Pro เนี่ยนะครับก็จะมีแผ่นคาร์บอน Carbitex ครับมอบความยืดหยุ่นให้ทุกสัมผัสเท้ากับพื้นเนี่ยมันแบบว่าส่งแรงดีดไปข้างหน้านะครับโดยใช้พลังงานที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับส่วนต่อมานะครับก็คือพื้นรองเท้า Lightstrike นะครับนวัตกรรมแบบใหม่เนี่ยที่มีน้ำหนักเบา แต่ว่ารองรับการกระแทกได้อย่างมากในขณะที่เราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด บวกไปกับบูทของ Adidas เนี่ยครับบูทเนี่ยคนที่ใส่ Adidas จะรู้อยู่แล้วว่ามันแบบสวมใส่สบายมาก แล้วก็คืนพลังงานให้กับเรานั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Ceramate ครับผมแบบชั้นเดียวทำจากวัสดุที่บางที่สุดของ Adidas สำหรับผ้าตาข่ายนะครับผมมันก็จะช่วยให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยรู้สึกกระชับด้วยความเร็วที่สูงที่สุดนั่นเอง สุดท้ายนะครับ Quick Strike ดี เอส พี และยาง Continental นะครับพื้นรองเท้าเนี่ยแบบ ดี เอส พี เนี่ยมันจะฝังตัวเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับรองเท้า บวกไปกับ Continental ยางอันเนี้ยมันจะทำให้เราเกาะไปกับทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนหรือว่าคอร์ตนั่นแหละครับสำหรับการที่ผมลองใส่ไปวันนี้นะครับ ผมลอง Adizero อาร์ ซี มาเนี่ยมันรู้สึกว่าจะมีความแข็งรู้สึกความถึงความดิบอะไรเงี้ยแต่พอวันนี้ผมได้ลอง Adizero Pro ตัวนี้ ตรงช่วงเนี้ยมันจะรู้สึกเด้งแถวจมูกเท้าครับรู้สึกว่าเบากว่ารู้สึกกระชับกว่านั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ Adizero Pro ตัวนี้นะครับก็มีวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับราคาเนี่ย หกพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับอยากรู้ว่านักวิ่งระดับโลกเนี่ยเขารู้สึกยังไงเวลาวิ่งกระชับเท้าแค่ไหนแรงแค่ไหน ลองดูครับ อ่า